นี่ครับ ใครไม่รู้ครับ โรยด้วย ใบอีตู่ครับใบอีตู่หรือใบแมงลักนะครับ ส่วนใบตัวนี้ครับ ผักสะแงะครับผักสะแงะคนอีสานเอิ้นผักสะแงะตัวนี้กลิ่นหอมครับบิคล้ายผักชีนะครับเด็ดสุดๆพี่น้อง ดูไฟครับ สีอ่อนหลายครับสีอ่อนฟ้าสีอ่อนดินสีอ่อนหญ้าครับพี่น้องเอ้ยครับ ช่วงเดือน11 12ครับข้าวใหม่ปลามันครับ เด็ดสุดๆมีโอกาสนะครับไปเที่ยวอีสานบ้านเฮานะครับพี่น้อง ครับวันหยุดสุดสัปดาห์ครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดี พี่น้องทางฝั่งสปป.ลาวนะครับแกงหน่อครับวันนี้แกงหน่อครับ ว่างๆครับไปเที่ยวนครพนมนะครับ ไปดูบั้งไฟพญานาคครับไปดูไหลเรือไฟครับ สิ่งตะการตาสิ่งลี้ลับของโลกนะครับ1 ปีมีครั้งเดียวครับ15 ค่ำเดือน 11นะครับ1 ล้านศรัทธานะครับ1ปาฏิหาริย์นะครับ ครับ ไปชมกันได้ครับปักหมุดที่หนองคายครับไปไหลเรือไฟที่นครพนมครับออกพรรษานี้นะครับ วันนี้ครับแกงหน่อครับแกงหน่อติดตามได้ครับวันนี้ครับวันหยุดสุดสัปดาห์นี่ครับฟักทองนะครับนี่ใบยะนางครับ ขยำใบยะนาง ฟักทองครับเห็ด มีเห็ดด้วยนะครับ เดี๋ยวล้างเห็ดกับล้างใบยะนางนะครับขยำแกงหน่อไม้ครับวันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์ นี่ครับ เห็ดนะครับ เห็ดหูหนู นี่ครับใหม่ๆเลยครับเนี่ย แกงใส่หน่อไม้ครับฟักทอง เห็ดนี้อร่อยนะครับเนี่ย ขีดละ30 บาท เห็ดหูหนูขีดละ10 บาทครับฟักทองลูกละ15 บาท ย่านางฟรีครับริมรั้วข้างบ้านพวกครับนี่ครับ อย่าลืมนะครับออกพรรษานี้พี่น้องไปเที่ยวนครพนมนะครับ ไปดูสิ่งลี้ลับครับบั้งไฟพญานาคครับ ที่หนองคายนะครับที่นครพนมครับไหลเรือไฟครับ1 ปีมีครั้งเดียวครับ15 ค่ำเดือน 11ครับ1 ปีมีครั้งเดียวพี่น้องครับไปเที่ยวไปดูธรรมชาติสองฝั่งโขงครับ เที่ยงครับแกงหน่อไม้ครับรับรองรสเด็ดสุดๆ นี่ครับ ตำข้าวเบือนะครับข่าตะไคร้ใบมะกรูด หอมแดงนะครับ ข้าวเหนียวแช่นะครับน้ำถ้าเราแช่ไม่ทันก็ต้มน้ำร้อนนะครับแช่ประมาณ15 นาทีก็ได้ครับสูตรใหม่ครับ เหมือนหุงข้าวครับข้าวเหนียวถ้าเราไม่มีเวลาแช่ครับ ต้มน้ำร้อน แช่ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็หุงได้เลยครับสูตรใหม่ครับ นี่ข้าวเขาเรียกข้าวเบือนะครับภาษาอีสานข้าวเบือข้าวเบือข้าวเหนียวแช่ครับ นี่ครับหน่อไม้ครับน่ากินสุดๆช่วงเที่ยงๆนะครับแกงหน่อไม้พี่น้องได้แล้วครับแล้วก็ตักน้ำในหม้อนะครับมาผสมกับ ที่เราตำเครื่องนะครับ นี่ น้ำมันน้อยครับต้องเติมน้ำอีกหน่อยเคี่ยวเรื่อยๆครับ นี่ครับ ใส่ข้าวเบือลงไปครับ รับรองเด็ดสุดๆพี่น้องนี่ครับ เอาลงไปในหม้อเลย รับรองแซ่บนัวพี่น้องแซ่บนัวปรุงรสตามใจชอบ หอมดอกผักกระแยงยามฟ้าแรงค่ำลงมานะครับแกงหน่อไม้ต้องใส่ผักกระแยงครับแต่วันนี้ใส่ผักสะแงะครับ ใส่ผักสะแงะกลิ่นหอมครับหอมกว่าผักกระแยงครับ นี่ครับใส่ลงไป ใส่แล้วต้องคนนะครับจะติดหม้อนะครับเป็นข้าวเหนียวนะครับ คนแก่เขานะครับเขาไม่ใช้ แป้งข้าวเหนียวเขาใช้ข้าวเหนียวแทนนะครับ ถ้าเป็นตลาดนัดเขาก็จะใช้แป้งข้าวเหนียวนะครับ แต่อีสานบ้านเราครับโอ้โหสูตรนี้ครับ สุดยอด ผมบอกสุดยอด คนเฒ่าคนแก่คนโบราณนะครับพ่อแม่ปู่ย่าตายายเราพาทำนะครับ นี่ครับผสมลงไป แกงหน่อไม้เครื่องเยอะมากครับ โอ้โหข้าวเหนียวติดก้นครกครับเนี่ย เราจะเพิ่มน้ำครับ น้ำล้างครกนะครับเนี่ยเด็ดสุดๆความนัวความแซ่บอยู่ที่น้ำล้างครกนะครับพี่น้อง เด็ดหลายครับ บึบ เทลงไปเลยพอแล้วนะครับ เดี๋ยวเพิ่มน้ำครับน้ำแห้ง ความแซ่บความนัวครับอยู่นี่ครับ ใส่ลงไปนะครับใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลาย แซ่บหลายครับนี่ครับ เด็ดสุดๆครับแต่ผมใส่นิดเดียวผมไม่ค่อยชอบครับผมใส่เกลือแทนครับ อีมูมิอีมามิโมะครับ ผงนัวครับผงนัวยายชูครับยายชูแถวบ้านเรียกยายชู นี่ครับยามเที่ยงๆครับแกงหน่อไม้ใส่เห็ดหูหนูนะครับ น่ากินมากๆครับเนี่ยฟักทองนะครับ เห็ดครับ แกงเห็ดหรือแกงหน่อไม้ครับเต็มหม้อครับวันนี้แจก3บ้านครับไม่ต้องห่วงครับ เด็ดสุดๆรับรองแซ่บหลายพี่น้องแซ่บหลาย นี่ครับพริกหลอครับพริกหลอ พริกหลอลงไปเลยครับหม้อเราได้ที่แล้วครับ พริกหลอลงไป ถ้าบุบได้ก็บุบนะครับอันนี้ก็พริกอ่อนครับเดี๋ยวก็ยุบตัว นี่ครับสีสันครับ ฟักทองสุกยากเอาลงไป ครับโอ้โหวันนี้แกง3บ้านเขาเรียกแกงกิน3บ้าน หอมนะครับหอมนะครับเนี่ยหอมเครื่อง นี่ครับ โอ้โหเด็ดสุดๆพี่น้องเอ้ยครับน้ำลายไหลอย่าลืมนะครับออกพรรษานี้นะครับพี่น้องไปเที่ยวไหลเรือไฟนะครับนครพนมครับ เห็ดลงไปเลยนี่ ครับ เห็ดหูหนูนะครับไปเที่ยวไหลเรือไฟนครพนมครับพี่น้องไปดูวัฒนธรรมครับ8ภาษา8เผ่าครับที่นครพนมครับ รับรองครับ สนุกสนานครับชมทิวทัศน์ที่สวยงามสองฝั่งโขงนะครับ ด่านยังไม่เปิดนะครับพี่น้องไทยลาวเรา ยังข้ามไปหากันยังไม่ได้นะครับตม.ยังไม่เปิดด่านนะครับตอนนี้โอ้โหเสียดายมากเลยครับ ฝั่งไทยก็อยากไปเที่ยวฝั่งลาวนะครับ คน พี่น้องเราทางฝั่งลาวก็อยากจะข้ามมาเที่ยวฝั่งไทยนะครับช่วงนี้ครับโอ้โหรัฐบาลเข่งโควิดครับ ไปไหนไม่ได้ครับ นี่ครับหลังโควิดนะครับกลับไปเยี่ยมพ่อแม่นะครับกลับไปสู่มาตุภูมินะครับหาแกงหน่อไม้สดฮ้อนๆพี่น้องเอ้ยครับ รับรองครับ ได้กลิ่นไอดินของ อีสานครับกลิ่นของปลาร้ากลิ่นของผักกระแยงพี่น้องเอ้ยกลิ่นของผักสะแงะ ออกพรรษานี้นะครับไปเยี่ยมพ่อแม่ใครมีโอกาสนะครับไปเที่ยวอีสานบ้านเฮาพี่น้องไปหากินของแซ่บๆรับรองเด็ดสุดๆครับ ช่วงเดือน11เดือน12นะครับข้าวใหม่ปลามันแล้วนะครับโอ้โห ต้มปลาคอใหญ่ใส่หมดแดงพี่น้อง ก้อยปลาซิวอ้าวโอ้กับผักกระโดนเข้ากัน ชิมน้ำซุปก่อนครับ ว่า ได้ที่หรือยัง มีแฮงยาวๆพี่น้อง สดฮ้อนๆ โอ้ย มีแฮงหลายครับ เอาละครับพี่น้องครับ คลิปนี้ครับ ส่งท้ายคลิปครับ เดี๋ยวเอาผักลงทีหลังก่อนครับ เดี๋ยวจะส่งท้ายคลิปทีหลัง ดูของเด็ดก่อนครับ ดูของเด็ดก่อน ผักสะแงะ ใครไม่รู้ผักสะแงะครับ เดี๋ยวติดตามครับ มีโอกาสนะครับ กลับไปเยี่ยมพ่อแม่เด้อพี่น้องเด้อ คนอีสานบ้านเราครับ หากินพลัดถิ่น หากินแดนไกลในเมืองกรุงครับ หลังโควิดซานะครับ ไปอีสานบ้านเราครับ เด็ด ฮะ นี่ครับ ใครไม่รู้ครับ โรยด้วยใบอีตู่ครับ ใบอีตู่หรือใบแมงลักนะครับ ส่วนใบตัวนี้ครับ ผักสะแงะครับ ผักสะแงะ คนอีสานเอิ้นผักสะแงะ ตัวนี้กลิ่นหอมครับ บิดคล้ายผักชีนะครับ เด็ดสุดๆพี่น้อง ชะอมลงไปครับ ครับ คลิปนี้ครับพี่น้อง กินข้าวแซ่บนอนหลับอยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนครับ โอ้ย มาเด้อครับพี่น้อง กินแกงหน่อไม้ฮ้อนๆยามเที่ยง โอ้ย คักหลายพี่น้อง คิดฮอดอีสานบ้านเฮาครับ ส่งท้ายคลิปนะครับ อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ ฮักแพงกันคือเก่าเด้อครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ คลิปนี้ สวดๆพี่น้อง สวดๆ บ๊ายบาย สดฮ้อนๆ บ๊ายบาย ยามเที่ยง แซ่บอีหลีพี่น้อง แซ่บอีหลี เด็ดสุดๆ ตักเข้าถ้วย